ย่านเพิ่นว่าอันนั้นบ่ไปบ่ไหว
วันนี้นะคะเรามาเที่ยวทุ่งดอกบัวแดงกันค่ะ เพื่อนๆมา เดอะแก๊งของเรานะคะ ขึ้นเรือลำสีเหลืองบรรทุกได้ถึง6คนนะคะ ทุ่งบัวแดงค่ะกำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห วันนี้เดอะแก๊งออกภาคสนามนะคะ นั่งเรือเที่ยวทุ่งบัวแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ
เอาขยะไปทิ้งเรื่อยๆผมไม่ได้ของเรื่อยๆน้องขึ้น
เที่ยวทุ่งบัวแดงค่ะ โหสวยมากนะคะ
พี่เล็กหันมาสิ
อ้าวไปแล้วนะคะ พวกเราเดอะแก๊งค่ะ ทุ่งบัวแดง
เดอะแกงเดอะเกินแกง
ทุ่งบัวแดงยิ้มหน่อย <laughs> สวยมากค่ะ นี่เลย <laughs> เดอะแก๊งนะคะ
อ่านมา
นี่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวทุ่งบัวแดงนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดอะแก๊งค่ะ นี่เลยค่ะ
ได้จ้ะ
<laughs> วันนี้เดอะแก๊งนะคะ เดอะแก๊งพวกเรามาเที่ยวทุ่งบัวแดง ตอนนี้ครูสงอยู่กลางทุ่งบัวแดงเลยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ โอ้โห
เดี๋ยวจะถอนไปแกงใส่กับแกงปลาทูละ
<laughs> นี่ค่ะข้างๆเรือนี่มีดอกจอกนะคะ แล้วก็ต้นอะไรนะป้าเอียด
ไหนต้นผักปอด
ผักปอดหรือผัก
ผักเอียงบ้านเขา
อะไรนะเขาเรียกอ่ะชื่อวิชาการอ่ะ
ผักโป่ง ผักเอียงก็
เนี่ย บออีกชื่อนึงอ่ะผักกะโตวาติ
บ่แม่น
บอแมน
กระโตบาอยู่ใต้น้ำบุญ
เต้โอ้ยนี่ค่ะโอ้ยมางามแท้ตาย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  ปืด
บ่ผิดหวังเลยเนาะ
โอ้โหสวยมากค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทุ่งบัวแดงงามหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ยตาอ่อนคู่สงสะอ่อนค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เรามา เวลาประมาณ กี่โมงคะพี่ประมาณ2 โมงได้ไหม
นี่นะเลย
จ้า
แต่ถ้าจะมากลางคืนก็โทรนัดก่อน
7 โมงประมาณ2
มีนก
โมงเนี่ย
ประมาณเกือบ2 โมงนะคะ ตอนนี้โอ้โห ได้บรรยากาศมากค่ะ นี่โอ้โห สวยมาก เพื่อนๆคะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ทุ่งบัวแดงอยู่ที่บึงละหารค่ะ
ตอนนี้มันย้อนแสงอย่าไปจะถอยถ่ายอะไร
บึงละหารตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิเราไหนเพื่อนๆค่ะ
ฮัลโหล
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 สนุกมากเดอะแก๊งนะคะ
จะแกล้งเกินแกงแล้ว
<laughs> นี่นะคะได้บรรยากาศมากค่ะเพื่อน
ว่า ซื้อดอกบ่กล้าเอาของเพื่อนดอกไปจับเอา
ๆนี่ข้างล่าง ข้างล่างค่ะเพื่อนๆโอ้โห น้ำใสมาก
น้ำมันไม่ลึกตกเด้ในสูง
จ้าน้ำใสมาก
มันไม่สูง
โอ้ยมองเห็นหอดผักกระโตว่าปะเอียดนู่นนู่นนู่น
ว่ากระโตวาจิ้มก้น
นี่ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
ดอกนั้นมันเหี่ยว
โอ้ยงามคักเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อบึงละหานเด้อจ้าสวยจริงๆนู่นฝั่งนู้นก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนเราเลย ลำเรือฝั่งนู้นจะได้4ที่นั่งนะคะแต่ของพวกเราได้ถึง
6
6ที่นั่งนะคะ มีกัปตันเรือด้วยเป็นเท่าไหร่พี่เป็น 7เนาะเป็น7ที่นั่งนะคะเรือของเราโอ้โหด้านนู้น
7
ปาดมางามแต่ประหยัด ปื๊ด
ป๊าดมางามป่ะนี่
สวัสดีค่ะ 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 ทักทายนะคะทักทาย
เขาทำร่องไว้แล้ว
เขาทำร่องไว้แล้วโอ้โหนู่นค่ะ
เอาก็ถ้าละไปทางนั้นมันก็ขาดหมดตั้งแต่ตายท่า
โอ้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก งามจริงๆค่ะ ค่านั่งเรือชมในบึงละหานของเราไม่แพงเลยนะคะเท่าไหร่คะประหยัด
50 บาทจ้า
50 บาทเองนะคะมาเลยนะคะเพื่อนๆมาจากจังหวัดไหนมาแต่เช้าหน่อยวันนี้เราออกเดินทางกี่โมงคะพี่7 โมงนะคะออกจากบ้านมาถึงนี่ก็ประมาณ7:40 ถึง 50นะคะ
ถ้ารถไม่ติดนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ารถไม่ตกหลุมนะคะ
ไม่ใช่ตกหลุมตกม่องค่ะ
ตกโมงค่ะรถตกโมง
ตกมอง <laughs> รถเราตกมองด้วยนะคะ โอ้โหสวยมากค่ะ
ใครอยากถ่ายเดี๋ยวลงไปยืนถ่ายกับดอกบัวเลย
สวยมาก
ไปยืนถ่ายมา
<laughs>
พี่เอ็ดไม่เอาหรอก
สวยมากค่ะโอ้นี่
แล้วน้องจะตามไป
นี่นี่นี่ ในน้ำใสมากนะคะนี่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 
นะ
โอ้โห โอ้ยงามคัก ทุ่งบัวแดงบึงละหาน
เขารอไปเที่ยวตรงไหนก็พากันไปมืด พอปั่นไปไหว้พระเจ้าไหว้
มวนค่ะมวนมาเด้
มวนอยู่แล้วมวนอยู่แล้ว
อมาค่ะมา
สาวซ้ำหน่อย
สาวซ้ำน้อยค่ะ
สาวซ้ำหน่อย สาวซ้ำหน่อยเกินแกงซุ้มเกินแกงแล้วเนี่ย ซุ้มเกินแกงแล้วมันหยาบ
สวยมากค่ะมีเพื่อนๆทักทายอยู่กลางบึงนะคะ เรือนำเที่ยวของบึงละหานของเราสวยมากค่ะเพื่อนๆโอ้โหอุ้ย สมกันในรูปที่น้องหมูส่งให้เนาะ อุ้ยเหมือนน้องหมู <laughs> ฝั่งนี้นะคะนี่โอ้โหเพื่อนๆค่ะเดอะแก๊งมาชมทุ่งดอกบัวแดงสวยมากค่ะ
เหมือน
ปื๊ด
น้ำบลึกกับเพิ่นโถ
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ที่บ้านของเราเองนะคะ
เอาเรือนะ
อยู่ที่บ้านของเราเองค่ะจัตุรัสค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม นี่เลยค่ะ สวยงามมาก มานะคะเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะคะที่ชัยภูมิเราเลยค่ะมาเที่ยวนะคะจัตุรัสค่ะอำเภอจัตุรัสตำบลละหารที่บึงละหารหรือหนองละหารของเราค่ะสวยมากค่ะเพื่อนๆเหนือคำบรรยาย โอ้โห เหนือคำบรรยายอันนี้เป็นบัวแดงที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะบึงนี้เป็นบึงใหญ่ประจำอำเภอจัตุรัสของเราสวยมากค่ะ โอ้โห เดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยนึง <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ
โอ้ใครถ่ายได้ก็ถ่ายไปเถอะส่งเข้ากลุ่มเอา
ทุ่งบัวแดง ทุ่งบัวแดงค่ะสวยมาก นี่มีเพื่อนๆด้วยนะคะเดอะแก๊งของเราค่ะ มองเห็นไหมเพื่อนๆค่ะยกมือ ส่งสัญญาณหน่อยโอเคค่ะ <laughs> สวยมาก <laughs> เยี่ยมค่ะ <laughs> โอ้โหได้บรรยากาศมากค่ะเพื่อนๆได้บรรยากาศมาก สวยจริงๆค่ะ นี่เลย สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมากค่ะ โอ้โห งามจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะทุ่งบัวแดง สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ โอ้โหดูค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆค่ะ นะคะสวยมากค่ะตอนนี้กัปตันเรือพาเราจอดชมบัวแดงนะคะ นิ่งอยู่ตรงนี้สวยมาก
พี่เหยียดกลางขา
กูจะลุกขึ้นถ่ายรูป
กัปตันเรือ นี่ค่ะ
เอ๊
สวยมากค่ะทีมงานของเราเดอะแก๊งสนุกสนานค่ะ
เอ๊
ถ่ายนี่ด้วยถ่ายให้เล็กด้วย
ถ่ายอะไร
หัน
ย้อนหลังย้อนแสงจ้า
มา ย้อนแสงอ่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้หนูถ่ายให้หนึ่ง นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งบัวแดงค่ะสวยมากค่ะ โหสวยจริงๆค่ะ เต็มพื้นที่เต็มหนองเต็มบึงละหารเลยนะคะ นี่เลย
ไม่ต้องไปถึงอุดรเลยเธอ
สวยมาก ไปดูฝั่งโน้นค่ะมีเรือ ฝั่งนี้นะคะ
กล้องที่หลังเนี่ยสวยๆถ่ายเยอะๆที่หลัง
ฝั่งนี้มืดนิดนึงยังไม่ถ่าย นี่ค่ะ
มันย้อนแสงยังไงก็ไม่สวยหรอก
นี่ค่ะแม่ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ
ช้าๆพี่กะโหล
โอ้สวยมากค่ะ นี่นะคะ ให้ชมบัวแดงสวยๆ
มันก็มีความสุขหลายนะ
สุกบ้าผู้ใดบ่สุก
<laughs> สนุกสนานค่ะ นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะประมาณ 2:30 ตอนนี้
โอ้ยจังแมนเพลิน
ห่วย
เขามีลูกเขามีผัวเขามูเขามาเนี่ย
โอ้เตรียมกับข้าวไว้แล้ว บ่ทันตื่นดอกวันนี้
ว่าให้บกพร่องไม่บอก
เออ
บรรยากาศได้เลยนะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ
คันว่าได้เตรียมไว้ก็เข้ามัน คันว่าได้เตรียมไว้ก็เข้ามันไก่ตลาดพุ่นเด้อ
นี่เลย
โอ้สีชมพูนี่ติ
นี่เลยค่ะ
เชอรี่
โอ้นี่เลยค่ะ สวยมากค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจับต้องได้นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไปอีกหนักก่อนนั่นน่ะโอ้ยนะพี่
โหนี่ สวยมาก
อันนั้นกำลังให้อยู่อ่ะเดี๋ยวบุญให้
นี่
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เดือนไหนคือ
ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมทุ่งบัวแดงแล้วนะคะ ก็สนุกสนานค่ะ เดอะแก๊งของเรานะคะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีเรือบริการลำละ50 บาท ถ้าใครสนใจมีทั้งเรือลำขนาดเล็ก นั่งได้6คนขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่6ไม่เกิน6คน แล้วก็ นั่งเรือขนาด3คน4คน แล้วก็2คนก็มีนะคะ นู่นค่ะ เพื่อนๆของเราเต็มทุ่งบัวแดงเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สนุกไหมคะเดอะแก๊ง
มากเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากค่ะ นี่เดอะแก๊งของเรามาเที่ยวทุ่งบัวแดง สนุกมาก <laughs> ครบทีมค่ะ สวยมากป้าหมูสุดยอดเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ โอ้โห ผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานำเที่ยวทุ่งบัวแดงค่ะ สวยมาก ดีมากค่ะ เพื่อนๆตามไปเลยค่ะ
น้องจะจับเลี้ยไปให้
เนี่ย
ไม่ต้องเขาผูกไว้แล้ว
<laughs> ได้แล้ว จอกค่ะ จอกค่ะเพื่อนๆ โอ้จอกไอ้นี้ค่ะ จอกค่ะ จอกสายพันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะ เพื่อนๆ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ นี่ จอกปัจจุบันนี่นะคะ แต่อันนี้เป็นจอกสายพันธุ์ไหนไม่รู้เนี่ย สวยสวยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก บรรยากาศนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังถ่ายรูปกัน นี่นะคะ ทุ่งบัวแดงค่ะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆของคุณสงนะคะ สนุกสนานค่ะ แพ็กทีมเดอะแก๊งนะคะ นู่นเลย อันนี้เป็นสะพานขึ้นลงมา ชมวิวนะคะ ส่วนถ้าใครจะลงเรือก็ฝั่งนู้นเลยค่ะ แล้วก็ทุ่งบัวแดงนะคะ ฝั่งนู้นเลย เช้าๆสวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ นี่เลย นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ สวยมากค่ะ ได้บรรยากาศสุดๆค่ะเพื่อนๆ น้ำใสสะอาด โอ้โห มีความสุขที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้พาเที่ยวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ